เจ้าของอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวคันนี้นะครับผมเจ้าของไปไหนวะไม่ได้เจอนานนะรถพี่เขาอย่างแน่นนะตอนเนี้ย เดี๋ยวไปหาสถานที่รีวิวคันนี้กัน สวัสดีครับวันนี้ผมแฟรงค์ VesHigh นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถคันแรกเลย นัดกับพี่เขาไว้หลายวันแล้วเนี่ยได้เวลาได้สถานที่แล้วเดี๋ยวไปหาจอดที่รีวิวมาให้ดูกันคันนี้วันนี้จะมารีวิวกับVespa GTS HPE 300นะครับ เฮียอย่างแน่นอ่ะพี่ตอนเนี้ย แน่นเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปหาสถานที่แล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไป วันนี้ผมมาอยู่กับ HPE 300นะครับตัวใหม่ล่าสุด เจ้าของรถเป็นรุ่นพี่ของผมเนี่ยนะครับที่แบบว่าออกตามกันมาพี่เขาป้ายยาตัวเองนะครับเลยออกมาก่อนหน้านี้พี่เขาขี่ X-Max นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่หม่องครับอันนี้พี่หม่องนะครับเป็นเจ้าของรถนะครับนี่เรามาอยู่กับพี่หม่องเดี๋ยวจะวันนี้จะให้พี่หม่องเขารีวิวทุกจุดเลยว่ารถพี่เขาเนี่ยทำอะไรไปบ้าง ไปดูเอาชุดบนก่อนเลยพี่เอาชุดบนก่อน
นะ ลืมมาหมดแล้วเนี่ย
นี่ ไม่ <laughs> ต้องบอกราคาก็ได้พี่อยากรู้ว่าแต่งอะไรไปบ้างเพราะรถพี่แม่งมีทุกจุดจริงๆนี่ก้านนี่ครับก้านเบรกมารู้ใช่ไหม
เดี๋ยวเมียรู้ การเบรกมารู้
พี่เขาสายพี่เขาชอบเก็บแบบอะไรพวกเนี้ย เก็บไว้ด้วยนะเพราะว่าราคามันขึ้นพี่เขาบอก
ขายแดกหมดแล้ว
<laughs> กระจกอะไรครับพี่เนี่ย
จบ CRG ครับ
นี่เสียจีตุ้มแฮนด์มารู้นะครับอันนี้ไปสวยเลยนี่พี่เขาเพิ่งไปติดไมค์มา
ปอกลิซูมา
นี่ อันนี้มันไว้ทำอะไรครับพี่
เป็นวัดรอบวัดอุณหภูมิอุณหภูมิได้2ตัวได้หม้อน้ำกับตัวเครื่อง
นี่
ก็วัดโวลต์
พี่เขา ติดรายละเอียด
เราต้องการอุณหภูมิ จอแม่งไม่มีให้
อ๋อเพราะ อ๋อจริงเหรอพี่บลูทูธตรงนี้มันไม่
ไม่
มีวัดความร้อนให้ด้วย
มี
อ๋อ
วัดรอบก็ไม่มี
อ๋อ อันนี้อะไรครับพี่นี่
ขุดกระจก HD ครับ
ไง สองข้างเลยครับ
อ่าฮะ
เหมือนมารู้
ปั๊มเดิมพอนะไม่ต้องไปใส่ ปั๊มเบมโบ
<laughs> ปั๊มเดิมก็อยู่ใช่ไหมพี่
อยู่แล้ว
แล้วแต่จริงๆนะปั๊มเดิมก็อยู่แล้ว
ขี้เกียจเจาะ
สวยมากเลยชุดบนนี่ชุดบนนี้แบบว่าอย่างแน่นอ่ะนี่จุก ปลอกแฮนด์ ก้านเบรก ตุ้มปลายแฮนด์กระจกนี่ชุดบนนี่มีหมดแล้วนะ นี่ อันนี้อีกที่ห้อย นี่ไปชุดหน้าแล้วกันไปชุดหน้า นี่อะไรครับเนี่ยพี่
หงอนลิโซมาครับ
อันนี้ถ้าสมมติเป็นตัวเก่าของผมมันมีป่ะพี่หรือว่าจะเป็นเฉพาะตัวใหม่อย่างเดียว
เป็น
เพราะของผมมันไม่มีตรงนี้นะ
ใส่ตัวใหม่ มันใส่กันไม่ได้นะ
อ๋อใส่กันไม่ได้นะครับเห็นไหมว่า มันทะลุได้สวยดีนะ
มันก็ทรงคล้ายๆของเดิมเหมือนกันแต่ก็
สวยมาก
งานก็ดีกว่าเห็นเห็นเลย
นี่ชอบแม็ก ที่ผมเห็นแบบว่ามารู้สวยๆนะผมว่าเนี่ยเจอแม็กเนี่ย HP นี่เข้าไปนี่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหม ที่ยังดุอ่ะ ไม่ใช่ปั๊มแบมโบ้นะครับหลอกหลอกหลอก <laughs> แบมโบ้ครับแบมโบ้4 pot ตัวเบลเลอร์ อันนี้เขารุ่นอะไรครับพี่มอง
M4 ครับ
M4 ตัวเบลเลอร์ไม่ต้องถามมาอยู่ไหมนะนี่ล้อหลังนี่ยกเลยรับรอง <laughs> สายถัก
เฮล
เทล โช้ค Bitubo อันนี้ตัดไหมครับพี่ fitment หรือว่าเดิมๆเลยนะพี่เขาไม่ต้องตัดมาเพราะว่าน้ำหนักพี่เขารับกับ
ไม่ครับ เดิมๆตรงรุ่น
Bitubo ได้เลย
นั่งปุ๊บนั่งก็โหลดแล้ว
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ครอบอาร์มครับ
ครอบอาร์มมารุ จา
จานมารุ
นมารุเจ็ดโต้เพิ่งเห็น
หนาหนา
เนี่ย กี่มิลนะครับพี่อันนี้
ไม่ชอบเหมือนกัน
ใหญ่เหมือนกันนะ ดุม
ดุมมารุ
มารุเป็นไงบอกแล้วว่าทุกจุด
แล้วก่อนเก็บมารุแต่หลังๆเปลี่ยนใจแล้วเจอล้อ
ทุกจุด สวยอะล้อสวยจริงๆนะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่เนี่ยมีของปี300ผมยังเรียกไม่ถูกเลยมันเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรวะ
โซมา
ตะแกรงเขาเรียกตะแกรงเหรอ
แกงข้าง พี่รถพี่หมอคันนี้ติดพัดลมเพิ่มด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ Copper Monkey
พี่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับพัดลมหน่อยเผื่อเพื่อนๆเขาอยากจะไปติดบ้างคือปกติเนี่ยถ้า300อ่ะ จะมีพัดลมตัวเดียวจะทำงานจะเริ่มปั่นความร้อนตอนที่94 องศา
ใช่ ประมาณ 93 94องศา
แล้วตัวนี้พี่ติดมาอีกตัวนึงเพื่ออะไรครับ
อือฮึ มันจะทำงานเร็วกว่ามันจะทำงานที่80องศาก็จะทำงานละ
อยู่ข้างในนี่แหละ ไม่มีเสียงด้วยนะ
ก็ไม่มีเสียงเงียบ แล้วตั้งแต่ใช้มาก็ประมาณ3 เดือนแล้ว คือคันนี้ใช้ประจำวันเลยนะ ไปทำงานเช้าเย็นทุกวันขี่กลางวันก็
ใช่
ตั้งแต่ติดมามันก็ยังไม่เจอพัดลมหลักติดอีกเลยอ่ะ ก็ช่วยได้
อ๋อมันปั่นก่อนเลยใช่ไหมพี่
ใช่มันปั่นก่อน
มันพี่ก็บอกว่ามันปั่นตั้งแต่80ด้วยนะแล้วก็ไม่มีเสียงพัดลมด้วย
ใช่
โอเคป่ะเดี๋ยวลองไปไล่ดูชุดหลังกัน อีกอย่างนึงที่ผมชอบเลยนะแล้วผมก็ไม่เคยเห็นใครเขาใส่เลยนะท่อครับ รีมัดหรือรีมูทนะพี่
รีมูทแล้วก็
รีมูท ขอฟังราคาใบนี้หน่อยพี่
25,000ครับ
25,000ครับผมสวยนะผมโคตรชอบเลยตอนที่พี่เขาซื้อมาคือพี่เขาฉีกเลย เคยเห็นคนเขาใส่โพลินี่เคยเห็นคนเขาใส่อาคา นี่เลยพี่กด รีมูทเลยครับ
คือตอนแรกเห็นในเน็ตอ่ะเห็นรูปเป็นเดี่ยวๆอ่ะว่าไม่ชอบอะไรอ่ะพอเจอตัวจริงแล้วมันก็โอเคเว้ย
แต่พอมันอยู่แล้วมันสวยนะ เห็นไหมมันซ่อนรูปไงมันเข้ารูปของมันเลย
แล้ว มันตรงรุ่น HPE ด้วย
ใช่ถ้าปกติมันจะใหญ่ออกมาอย่างนี้เลยปึ้ม
ก็เลย
อันนี้ของซิป เอ้ย
เร็วนี่
ซีเรียนี่ <laughs> เย้ขอโทษครับ นี่แม็กหลังอันนี้ swing arm เดิมพี่เขาไปทำสีนะครับ powder coat อันนี้เป็นน็อตเลทเลยน็อตไทเทครับพี่
น็อตเลดครับ
สวยอ่ะ
ถ้าอันหน้าไทเทหน้าของมารุ
อ๋อ เฮ้ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือแก้มยางอ่ะตอนแรกมองอยู่คิดว่าพี่เขาใส่เป็น120นะเอ้ย หน้า1110หลัง110แต่จริงๆแล้วมันเป็นยางเบอร์ของมันนะมันเป็น120นี่แหละแต่ว่าหน้ามันจะแคบกว่าเดิมนิดนึง นี่120 170/170 Pirelli สวยงามไปดูฝั่งแข้งกัน นี่ อันนี้เดิมๆก็มีมาให้เหรอพี่หรือว่าต้องทำเปลี่ยนอ่ะ
ไม่ใช่เปลี่ยนครับของซิป
อ๋อเพราะปกติมันจะไม่อันนี้ของซิปเลยเหรอพี่ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับพี่
ใช่ จาก5,500มั้งจำไม่ได้แล้ว
5,500นะครับเพราะมันจะมีชุดนี้เป็นแทงน้ำมันเครื่อง
มันมีตาแมวให้ดู
ปกติมันจะไม่มี
อ๋อ
เนี่ยถ้ารถผมเนี่ยจะไม่มี เห็นไหมไม่มี <laughs> กระจอก ต้องมีนะครับของต้องมีเพราะว่ามันจะเห็นน้ำมันเครื่องนะครับ จะดีมากนี่
อันนี้คือระดับปกตินะไม่ได้เป็นแห้งนะ
5,000 <laughs> เดี๋ยวพอเอาขาตั้งลมก็มาใช่ไหมพี่ อันนี้หุ้มคาร์บอนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ข้างหลังนี่เป็น Brembo ตัวอะไรอ่ะพี่
ด้วง
ด้วง
ใส่ได้แต่ด้วง
ขาของ
ขา
เห็นไหม
ลืมชื่อ
ตรงรุ่นใช่ไหมพี่
ไม่ตรงรุ่น
ตรงรุ่นรูปไฟของงานของไต้หวันใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ไต้หวัน
แม่งมันเหมือนมารู้เลยนะ <laughs> นิดเดียวเอง
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอุดน้ำมันเฟืองท้าย
อืมซิป
ใช่ไหมพี่ซิป ใต้เบาะมีอะไรไหมพี่
ใต้เบาะ
นี่น็อตเพดิคอร์ด
ไฟติด ไม่มีอะไร
คาร์บอนมารู้อีกแล้วเห็นว่าพี่ก็เก็บแต่มารู้นะทั้งคันพี่เขามีแต่มารู้หมดเลยนะ พี่บอกว่าตอนที่ซื้อรถมาแรกๆพี่เก็บมารู้บอกว่า ของมันมีราคา <laughs> ไฟเลี้ยวของอะไรครับพี่
HD ครับ
นี่เพดิคอร์ด มันมีสองสีนะมีสีขาว
ใช่
เห็นไหมอันนี้สีขาวครับของผมจะเป็นสีดำ เห็นไหมมีสองสี
จริงมันมีเหมือนสามสีเลยนะมันมี มืดเนี่ย
ครับ
มืดจากของแท้ง
แล้วก็ชาพี่
แล้วก็อันเนี้ยคือ ตอนผมไปใส่ครั้งแรกอะผมเห็นมันเป็นขอบเงินไปเลยอะเลยไม่ชอบ พอหลังๆเจอขอบดำแล้วก็เอ้ยขอบดำ เลยเอาซะเลย
เออพี่เดี๋ยวนั่นมันคือปุ่มอะไรเนี่ย
ฮะ
มันคือปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มปรับไอ้จอนี่
อ๋อ <laughs> ตกใจอ๋อปุ่มปรับไอจอบลูทูธนี่
ใช่ ใช่
ได้ใช้มั้งไหมพี่จอบลูทูธ
ไม่ได้ใช้อ่ะ
ฟังเพลงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ใช้เลยอืม
ปกติเลยใช่ไหม ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
เออบางคนก็ชอบ
มันก็ดู GPS เอ้ยดู
มัน sync มัน sync map ได้
อ๋อ sync map ได้ด้วย
เราไม่เคยใช้เพราะเราไม่ได้ไปไหนอ่ะ
จริงๆแล้วพี่ก็ออกรถพี่ออกคันนี้มากี่ปีได้ยัง
เออปีใหม่พอดี
พี่ก็ออกผมออกหลังผมนะเต็มแล้วครับตอนนี้เต็มแล้ว <laughs> นี่นะครับโดยรวมของ300 HPE คันนี้นะ สวยนะพี่เพราะว่าตอนนี้มันเต็มหมดแล้วมันไม่มีอันไหนที่จะแต่งแล้วนอกจากแบบอัพของเล่นตามใจพี่เขานะครับ ก็ วันนี้ผมก็มารีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวมีอีกแหละเพราะว่าได้ทาบทามพี่เขาไว้บ้างแล้วว่าเดี๋ยวจะไป ถ่ายรีวิวรถที่ โรงลาบพระประแดงเดี๋ยวผมพาไปดู150สปรินต์ แถวนั้นเขาว่าลูกเล็กวิ่งหัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูพี่มอง
ครับ
ไปแล้วพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่มาให้รถที่มาให้รีวิวนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจอกันพี่เขาเป็นดีเจนะเดี๋ยวผมจะเอา
โอ้โห
Facebook พี่เขาขึ้นให้ดู ไปติดตามพี่เขาได้ สาย psychedelic นี่ผมโคตรอยากให้พี่เขาตามเลย อยากรู้ว่า psychedelic เป็นอะไร เดี๋ยวผม ให้พี่เขาส่งคลิปแล้วเดี๋ยวผมมาตัดต่อลงให้พี่ดู นี่ฝากด้วยฝากด้วยครับ นี่นี่นี่ ตึมตึม โอเคครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูแน่นอน บ๊ายบาย ไปแล้วพี่